หลายครั้งเลยนะคะที่เราอาจจะรู้สึกว่า เออ ความสำเร็จเนี่ยมันเป็นเรื่องของพรสวรรค์หรือเปล่า หรือว่าต้องฉลาดมากๆ แต่ว่าแหล่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ค่ะ ชวนให้มองต่างมุมไปเลย เขาบอกว่าความสำเร็จน่ะไม่ได้เลือกคนที่เก่งที่สุดนะคะ แต่เลือกคนที่ไม่ยอมแพ้ แม้ในวันที่แบบไม่เหลือใคร หรือวันที่มันมืดมนที่สุด วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกแนวคิดนี้กันค่ะ ว่าการยืนหยัดความเข้มแข็งจากข้างในเนี่ย มันสำคัญกว่าความเก่งภายนอกยังไงบ้าง
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยครับ เพราะในโลกความเป็นจริงเนี่ยเอ่อเราก็เห็นกันบ่อยๆนะ คนเก่งๆ เยอะแยะเลยที่อาจจะไปไม่ถึงฝัน ขณะที่บางคนอาจจะเริ่มต้นแบบไม่สวยหรูเท่าไหร่ แต่ด้วยใจที่ไม่ยอมถอยจริง ๆ นะครับ ความอดทนของเขาเนี่ยกลับสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ แหล่งข้อมูลนี้เขาเน้นย้ำเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งเลย คือการเป็นแสงสว่างให้ตัวเอง
อืม
ในวันที่ทุกอย่างมันดูมืดมิดไปหมด พลังใจความหวัง ความเชื่อมั่นในตัวเอง นี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญเลย
โอเค งั้นเรามาแกะกล่องแนวคิดนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากเรื่องของชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อต้น ที่แม้จะยากจนนะคะ รองเท้าขาดแต่ใจนี่สู้มาก ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตาเลย ยังคงมุ่งมั่นเรียน มุ่งมั่นทำงานจนสุดท้ายก็ประสบความสำเร็จได้ เรื่องนี้สะท้อนชัดเลยนะคะว่า หัวใจที่สู้นี่สำคัญไม่แพ้โอกาสเลยจริง ๆ
ใช่ครับ แล้วจุดที่น่าสนใจในเรื่องของคุณต้น ที่แหล่งข้อมูลชี้ให้เห็นนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องความจนหรือความลำบากภายนอกอย่างเดียว แต่เป็นเอ่อกลไกข้างในที่ขับเคลื่อนเขามากกว่า คือแหล่งข้อมูลไม่ได้บอกว่าเขาไม่เคยท้อนะฮะ
อ๋อค่ะ
มีท้อแน่นอน แต่เขามองเห็นเป้าหมายระยะยาวที่มันชัดเจน แล้วก็ใช้ความสำเร็จเล็ก ๆ ในแต่ละวันนะครับ เป็นเหมือนเชื้อเพลิง
ความสำเร็จเล็กๆหรอคะ อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
พอจ่ายค่าเทอม หรือว่าการทำคะแนนสอบได้ดีขึ้นนิดหน่อย คือสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้แหละครับ ที่มันค่อยๆ สร้างความเชื่อมั่นให้เขา แล้วก็ทำให้เขายืนหยัดต่อไปได้ แม้ตอนเริ่มทำงานอาจจะเข้าบริษัทเล็กๆ ก่อน แต่ด้วยความสม่ำเสมอไม่หยุดเรียนรู้สุดท้ายก็ไต่เต้าขึ้นเป็นผู้จัดการได้ มันคือบทพิสูจน์ของการไม่หยุดเดินจริง ๆ ครับ
โห น่าทึ่งมากเลยค่ะ ที่เขาสามารถหาเชื้อเพลิงเล็กๆ มาเติมใจได้ตลอด แสดงว่าแหล่งข้อมูลมองว่าเราสร้างความเข้มแข็งแบบนี้ขึ้นมาเองได้ ไม่ใช่ว่าต้องมีติดตัวมาแต่เกิดหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ นี่คือแก่นสำคัญที่แหล่งข้อมูลพยายามจะสื่อเลย ความอดทน ความพยายาม ความทรหดพวกนี้ครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของโชคชะตาหรือบุคลิกภาพติดตัวมา แต่มันคือเออทักษะครับ เป็นทักษะที่ฝึกฝนพัฒนาขึ้นมาได้ เหมือนเรื่องของทิวาอีกคนในแหล่งข้อมูลนะครับ
อ๋อที่ว่า
ครับ ที่เขาค่อยๆ แบกหินขึ้นภูเขาทุกวันๆเพื่อสร้างทาง ทั้งที่ตอนแรกๆนี่มีแต่คนหัวเราะเยาะนะว่าแบบเสียเวลาเปล่าทำไปทำไม
เรื่องทิวานี่ก็น่าสนใจมากค่ะ การแบกหินทุกวันมันดูเป็นเรื่องเล็กน้อยมากเลยนะ แต่ผลลัพธ์มันยิ่งใหญ่จริง ๆ แหล่งข้อมูลมีรายละเอียดเพิ่มไหมคะว่าอะไรทำให้เขายังทำต่อไปได้ ทั้งๆที่คนอื่นมองแบบนั้น
ครับ แหล่งข้อมูลชี้ว่ากุญแจสำคัญของทีวาเลยก็คือความสม่ำเสมอ และการเห็นภาพความสำเร็จในใจชัดเจน คือเขาไม่ได้แบกแค่หินนะครับ แต่เขาแบกความฝันของตัวเองของชุมชน การกระทำซ้ำๆทุกวัน แม้จะเล็กน้อย แต่มันสร้างสิ่งที่เรียกว่า อืม แรงเฉื่อยเชิงบวกขึ้นมา
แรงเฉื่อยเชิงบวก
ครับ พอทางมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา คนที่เคยหัวเราะเยาะก็เริ่มเห็นคุณค่า สุดท้ายทางนั้นก็พาคนทั้งหมู่บ้านขึ้นไปสู่จุดชมวิวที่สวยงามได้จริง ๆ มันคือพลังเงียบของการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง และแหล่งข้อมูลยังเน้นด้วยนะครับว่า แม้จะมีการล้มเหลวระหว่างทาง อย่างเช่น หินกลิ้งลงมาทางทรุดบ้าง
ค่ะ
มันไม่ใช่จุดจบนะ แต่เป็นข้อมูลเป็นบทเรียนให้เรียนรู้ แล้วก็ปรับปรุงวิธีการในวันต่อไป
การเปลี่ยนความล้มเหลวให้เป็นข้อมูลสำคัญมากเลยนะคะ มันเชื่อมโยงกับพลังใจจากข้างในที่ว่า ซึ่งก็คล้ายๆกับเรื่องของผู้หญิงอีกคนในแหล่งข้อมูลชื่อน้ำใช่ไหมคะ ที่ต้องเผชิญความมืดมิดในชีวิต แต่เลือกที่จะจุดแสงให้ตัวเอง แหล่งข้อมูลใช้คำว่าการเป็นแสงสว่างให้ตัวเองคำนี้ลึกซึ้งดีค่ะในทางปฏิบัติจริง ๆ มันหมายถึงอะไรคะ
ในกรณีของคุณน้ำนะครับ แหล่งข้อมูลเล่าว่า เธอต้องกลายเป็นเสาหลักครอบครัวเลย หลังจากสูญเสียคุณพ่อไปกระทันหัน มันก็มีคืนที่เธอรู้สึกเหนื่อย ท้อแท้มากๆจนแบบ ล้มลง ร้องไห้ คิดว่าไปต่อไม่ไหวแล้วจริง ๆ ไม่มีใครช่วยได้ การเป็นแสงสว่างให้ตัวเองในบริบทนี้ก็คือ การที่เธอไม่รอให้ใครมาฉุดขึ้นมา แต่พยายามหาสมอทางใจเล็ก ๆ ด้วยตัวเอง
สมอทางใจ
ครับ ซึ่งในคืนนั้นน่ะ เสียงน้องชายที่บอกว่าอยากกินข้าวผัดฝีมือเธอ มันกลายเป็นเหมือนประกายไฟเล็กๆ ที่จุดให้เธอลุกขึ้นสู้ต่อได้
แค่ข้าวผัดจานเดียวเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ มันไม่ใช่เรื่องยิ่งใหญ่อะไรเลย แค่ข้าวผัดจานเดียวจริง ๆ แต่มันคือการที่เธอยึดเกาะกับบางสิ่งที่มีความหมายกับเธอในตอนนั้น แล้วก็เลือกที่จะทำสิ่งนั้นต่อไป มันคือการยืนยันว่า แม้ในความมืดมิดที่สุด เราก็ยังสร้างความหมาย สร้างจุดแสงเล็กๆ ของเราเองได้
เข้าใจเลยค่ะ มันคือการหาจุดยึดเหนี่ยวเล็กๆ จริง ๆ เพื่อก้าวต่อไปได้ เรื่องราวเหล่านี้ตอกย้ำมากๆเลยนะคะว่า หัวใจที่ไม่ยอมแพ้มันทรงพลังจริง
ใช่ครับ ดังนั้นถ้าจะสรุปแก่นจากแหล่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ย อาจจะไม่ใช่แค่คำถามว่า เราเก่งพอหรือยัง หรือมีพรสวรรค์แค่ไหน แต่เป็นคำถามที่ว่า เราพร้อมที่จะฝึกฝนทักษะแห่งความทรหดนี้ไหม เราพร้อมที่จะยืนหยัดต่อไปหรือเปล่า แม้ในวันที่มองไม่เห็นเส้นชัยเลย เพราะความสำเร็จที่แท้จริง ตามที่แหล่งข้อมูลชี้ให้เห็นนะครับ อาจจะไม่ได้วัดกันที่ความเร็วในการไปถึงจุดหมาย แต่อยู่ที่การไม่หยุดเดิน การเรียนรู้จากความล้มเหลว และการพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอ แม้จะยังไม่มีใครมองเห็นก็ตามครับ
เป็นมุมมองที่ให้กำลังใจมากเลยค่ะ แล้วก็ท้าทายให้เรากลับมามองตัวเองด้วยนะคะ
แน่นอนครับ พลังของการไม่ยอมแพ้ และวินัยที่ทำซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอเนี่ย อาจจะเป็นแสงนำทางที่ทรงพลังที่สุดที่เราทุกคนสร้างขึ้นเองได้ คำถามสำคัญที่แหล่งข้อมูลนี้อาจจะทิ้งไว้ให้เรากลับไปขบคิดต่อนะครับ ก็คือ ถ้าความสำเร็จที่ยั่งยืนมันสร้างจากก้าวเล็ก ๆ ที่มั่นคงแล้ว ก้าวเล็กๆก้าวแรกที่เราจะเริ่มลงมือทำเพื่อสร้างทักษะแห่งความทรหดนี้ ในวันนี้คืออะไร